ที่ผ่านมาถึงแม้ว่าเราจะได้เห็นพัฒนาการของระบบป้องกันการโจรกรรมรถยนต์ขึ้นมาหลากหลายรูปแบบหลายวิธีการแล้วนะคะแต่ก็ยังมีข่าวรถยนต์ถูกขโมยกันอยู่เสมอค่ะวันนี้ไปดูอีกวิธีหนึ่งนะคะที่มีการพัฒนาเครื่องมือป้องกันการโจรกรรมรถยนต์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะเป็นการรายงานความผิดปกติที่เกิดขึ้นแบบวินาทีต่อวินาทีผ่านทางโทรศัพท์มือถือเลยนะคะติดตามรายงานของคุณปวีณารัตนญาติค่ะ
ครับ ครับ
รู้ว่ามีขโมยเข้ามาแล้วสามารถเปิดตัวรถได้นะฮะระบบมันก็จะมองเห็นมันก็จะหมุนโทรศัพท์เข้ามาที่มือถือในวินาทีนั้นเลย ต่อไปครั้งที่สามที่เราไม่รับสายเนี่ยไซเรนจะเปิดจะร้องก่อนนะฮะ แล้วก็อีกสามสิบนาทีรถก็สตาร์ทไม่ติดแล้ว
นี่คือการทำงานของอุปกรณ์ป้องกันรถหายเรียกว่า Smart Card ที่ดร.วีรพลมนยกุล อาจารย์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีประยุกต์ขึ้น จากการใช้หลักการทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ จนกลายเป็นอุปกรณ์ป้องกันรถถูกโจรกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพมาก หากมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นภายในรถไม่ว่าจะด้วยวิธีการทุบกระจกหรือเปิดประตูเข้ามา เครื่อง Smart Card จะส่งสัญญาณเข้าโทรศัพท์มือถือแบบวินาทีต่อวินาทีค่ะ
ผมเป็นเจ้าของรถผมก็จะสั่งทันทีรับสายมันนะฮะ สั่งการก็คือ สาม สังเกตดูนะฮะ
ดร.วีรพลบอกว่าอุปกรณ์ Smart Card นี้เป็นระบบสมองกลเทียบเท่ากับมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคอยดูแลรถให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งหากทันทีที่พบการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติเกิดขึ้นกับรถ อุปกรณ์ที่ติดตั้งไว้จะจับสัญญาณพร้อมแจ้งผลมายังโทรศัพท์มือถือของเจ้าของรถทันที และเมื่อเจ้าของรถได้รับการแจ้งเตือนจะสามารถใส่รหัสตัดระบบไฟภายในรถทำให้รถไม่สามารถเคลื่อนที่ได้โดยที่อุปกรณ์ป้องกันขโมยในปัจจุบันนี้ยังไม่สามารถทำได้แม้จะมีการล็อกระบบรถถึงสามชั้นก็ตาม
การขโมยทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นล็อกแบบกลไกหรือไซเรนร้องอะไรเนี่ยเขาสามารถจะปลดล็อกได้หมดถ้าเขามีเวลา เราก็เลยเอาจุดประเด็นเนี่ยที่เขาบอกว่าต้องมีถ้ามีเวลาเราก็เอาระบบที่เราออกแบบก็คือไม่ให้เวลากับขโมยผู้ใช้เนี่ยก็สามารถจะควบคุมรถตัวเองหลังจากที่ได้รับ การเรียกจากตัว Smart Card ในรถมาก็สามารถควบคุมรถตัวนี้เขาอยู่ห่างจากรถได้ สองหมื่น กิโลครับเพราะเราใช้เครือข่ายของโทรศัพท์มือถือครับ
อย่างไรก็ตามอุปกรณ์ป้องกันรถถูกโจรกรรมดังกล่าวได้มีบริษัทเอกชนซื้อลิขสิทธิ์ไปผลิตเพื่อการค้าแล้วทั้งนี้ในอนาคตยังเตรียมพัฒนาอุปกรณ์ดังกล่าวให้เป็นระบบป้องกันขโมยสำหรับบ้านเรือนโดยมีการทำงานคล้ายกันคือสามารถควบคุมการทำงานของระบบไฟฟ้าภายในบ้านและแจ้งเตือนเจ้าของได้อย่างทันท่วงทีเมื่อตกเป็นเป้าหมายของมิจฉาชีพดวงคำปิ่นใจถ่ายภาพปวีณารัตนญาติรายงาน
ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อขอทราบรายละเอียดได้ที่ดรวีรพลมนยกุลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะคะบอกหมายเลขโทรศัพท์ไว้เลยนะคะศูนย์
ครับ
แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สาม สาม สี่ ห้า สาม